4 เรื่องต้องทำเมื่อตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมออนไลน์ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้มีข้อแนะนำมาแนะนำกันนะครับ ซึ่งเขาเผยแพร่โดยสำนักงานกิจการยุติธรรมนะครับ เป็นข้อแนะนำถ้าคุณผู้ชมหรือว่าญาติพี่น้องของเราเนี่ยตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมออนไลน์นะครับ วันนี้ 4 เรื่องสำคัญที่เราควรจะทำ 1นะครับ ก็คือเราจะต้องแจ้งระงับบัญชีกับธนาคารทันทีนะครับ โดยเราเนี่ยรีบโทรไปแจ้งธนาคารระงับบัญชี โดยธนาคารก็จะระงับได้ไม่เกิน 7 วัน และเขาจะส่งต่อข้อมูลให้กับธนาคารอื่นทราบ เพื่อที่จะระงับบัญชีอื่นที่เกี่ยวข้อง โดยแจ้งทางโทรศัพท์ หรือแอปพลิเคชันของธนาคารนะครับ 2เนี่ยเราจะต้องเก็บหลักฐานการโอนเงินเอาไว้นะครับ หากเราโอนเงินแล้วผู้เสียหายควรจะจัดเก็บหลักฐานต่างๆ เอาไว้นะครับ เช่น เลขบัญชีธนาคาร ชื่อบัญชี สาขาที่โอน หรือการโอนเงินในรูปแบบอื่นๆ ที่มีหลักฐานเนี่ยเก็บเอาไว้ให้หมดนะครับ 3 เก็บหลักฐานการติดต่อเอาไว้ด้วยนะครับ หลักฐานการติดต่อเนี่ยผู้เสียหายควรจะเก็บข้อมูล อีเมล ข้อมูลทางคอมพิวเตอร์ใด ๆ ก็ตาม หรือการติดต่อสื่อสารในทุกช่องทางกับผู้ที่กระทำความผิดกับเรานะครับ เก็บรวบรวมเอาไว้ให้หมดนะครับ และ 4 เนี่ยให้รีบไปแจ้งความภายใน 72 ชั่วโมง เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีกับบัญชีดังกล่าวภายใน 7 วันนะครับ โดยแจ้งความได้ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวน สอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือที่สถานีตำรวจทั่วประเทศก็ได้นะครับคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับ โดยสถานีตำรวจในท้องที่เกิดเหตุ หรือจะแจ้งที่สายด่วนตำรวจไซเบอร์ก็ได้นะครับ หมายเลข 1441 นะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อแนะนำที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ ถ้าเราหรือญาติพี่น้องเนี่ยตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมออนไลน์นะครับ